สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่บ้านสวน ส.อักษรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา ติดตามผลการเพาะ เมล็ดผักชีนะครับ หรือการปลูกผักชีในกระถางของเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไง โดยเมล็ดผักชีนี่ก็จะเป็นเมล็ดเล็กๆนะครับ ขนาดเท่า เท่าๆกับเม็ดยาแก้แพ้เลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เจ็ดวันหลังการเพาะเมล็ดนะครับ ก็ จะมีต้นกล้างอกขึ้นมา ก็จะมี ใบเลี้ยงหนึ่งคู่นะครับ ขึ้นมา พอผ่านไปอีกเจ็ดวันก็คือสิบสี่วันหลังการเพาะเมล็ดนะครับ ก็จะเริ่มมีใบจริง เป็นใบที่สามออกมานะครับ ใบจริงก็คือใบที่มีลักษณะของใบผักชีทั่วไปนะครับ แล้วในขณะนั้นวันนั้นผมก็ให้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยนะครับ เพื่อเร่งการเติบโตของเขานะครับ ส่วน ล่าสุดนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด วันหลังการเพาะเมล็ดนะครับ ก็ใบที่สองและสามก็ตามมาแล้วนะครับ ใบจริงของเขา ขนาดใบก็เริ่มโตแล้วครับ หลังจากนี้อีกประมาณ ยี่สิบ วันก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วครับผม ก็ติดตามไปด้วยกันนะครับ